สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โกดังพิศวง อี พี ที่สี่ เพื่อนๆมีใครทันหนังเรื่องนี้ไหมคะ ชัตเตอร์กดติดวิญญาณสยอง หนังผีขึ้นแท่นอันดับหนึ่งตลอดกาลของเมืองไทย เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคลิปนี้ล่ะ <laughs> ในคลิปนี้ไอก็จะพาทุกคนมาชมกับภาพถ่ายติดวิญญาณจากทั่วทุกมุมโลก ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ไอตั้งใจทำให้ทุกคนนะคะ ภาพถ่ายติดผีที่ว่าจะสยองขนาดไหนไปรับชมกัน ภาพผีเปรตที่งานบวชเป็นที่ฮือฮาในหมู่ชาวบ้านแห่งหนึ่งจังหวัดปทุมธานี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีงานอุปสมบทหมู่จำนวน สิบสอง รูปที่วัดจันทารา และเพื่อนของนาคได้ถ่ายรูปติดคล้ายกับคนที่มีร่างกายสูงร่วม สอง เมตร สีดำสนิท เป็นเวลาขณะเดียวกันที่นาคกำลังรับศีลกันอยู่ ชาวบ้านต่างลือกันว่าเป็นภาพโอปติกะหรือเปรตที่มาขอส่วนบุญของพระบวชใหม่ในวันนั้น เด็กสาวคนที่หก นี่เป็นภาพของครอบครัวหนึ่งที่ได้พากันไปเที่ยววันหยุดที่แม่น้ำล็อกเยอร์ในรัฐควีนแลนด์ประเทศออสเตรเลียภายในภาพถ่ายมีเงาคล้ายศีรษะของเด็กโผล่เข้ามาร่วมเฟรมทางด้านหลัง ซึ่งทุกคนยืนยันว่าในตอนที่ถ่ายรูปมีแค่พวกเขาห้าคนเท่านั้น และไม่มีอะไรอยู่ตรงจุดนั้นเลยจริงๆ พวกเขายังเล่าว่าระหว่างเล่นน้ำกันก็มีเหตุการณ์แปลกๆ เพราะหลานตัวน้อยบอกว่ารู้สึกเหมือนถูกดึงขาจากใต้น้ำถึงสองครั้ง ว่ากันว่านี่อาจจะเป็นดวงวิญญาณของเด็กสาวที่ชื่อดอนรีนซัลลิแวน ซึ่งเธอเคยจมน้ำตายที่นี่เมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้ว เปรตที่งานวัดเจ้าของภาพเล่าว่าเธอบังเอิญถ่ายภาพนี้ได้ในงานประจำปีวัดใหญ่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์เป็นภาพของคนแก่ผอมสูงคล้ายเปรตยืนอยู่ เมื่อนำไปให้คนอื่นดูทุกๆคนต่างก็ตกใจ เมื่อภาพนี้ถูกเผยแพร่ลงบนโลกออนไลน์ทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างแพร่หลาย หญิงปริศนาในสุสาน ภาพนี้ถูกถ่ายได้ในบริเวณสุสาน Bachelor's Grove Cemetery ในประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นภาพของหญิงสาวปริศนาสวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่ใช่เสื้อผ้าในยุคปัจจุบัน เจ้าของภาพยืนยันว่าในตอนที่เขากดชัตเตอร์ถ่ายภาพมันไม่มีคนนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าทำไมตอนที่มาเช็ครูปถึงปรากฏภาพของหญิงสาวคนนี้ขึ้นมา เลยคาดเดากันว่าเธออาจจะเป็นดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ภายในสุสานแห่งนั้น เซลฟี่ติดผีในบาร์วิกตอเรียและเคเลกำลังสนุกอยู่ในบาร์แห่งหนึ่งในเมืองนิวคาสเซิล ทั้งคู่ได้เซลฟี่ด้วยกัน และก็ได้เห็นความผิดปกติในรูป พอเธอซูมเข้าไปดูถึงกับต้องตกใจ เพราะเห็นว่ามีหญิงสาวหน้าตาน่ากลัวปรากฏที่ด้านหลัง วิกตอเรียได้อัปโหลดภาพนี้ไปในโปรแกรม Snapchat ก่อนที่จะรีบลบมันออกจากมือถือของเธอด้วยความกลัว ขณะที่เคเลเล่าว่าตอนที่ทั้งสองอยู่ในร้านก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนจ้องมองพวกเธออยู่ตลอดเวลา เซลฟี่ติดผีในผับนิกกี้และวิกกี้ได้ไปเที่ยวที่ผับแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ ตอนที่ทั้งคู่ออกมาเต้นด้วยกันก็ได้หยิบมือถือมาเซลฟี่ ในตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติอะไร จนกระทั่งในตอนเช้า พวกเธอทั้งคู่ก็สังเกตเห็นถึงความไม่ชอบมาพากลในภาพนี้ เพราะมีใบหน้าของชายคนหนึ่งที่ดูน่ากลัวมากโผล่เข้ามาด้วย จนกระทั่งมาทราบที่หลังว่าที่ผับแห่งนี้สร้างทับสถานที่ที่เคยมีเหตุการณ์ไฟไหม้และมีคนเสียชีวิตหลายราย พวกเธอทั้งคู่และบรรดาคนที่ได้เห็นภาพนี้ต่างเชื่อกันว่ามันคือภาพถ่ายติดวิญญาณของคนที่เสียชีวิตณที่แห่งนั้น เงาปริศนาที่กำลังยืนมองร่างที่ถูกเผา ภาพนี้เป็นภาพถ่ายติดวิญญาณที่ฮือฮามากในจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อเพจหน่วยกู้ภัยสว่างมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทยได้เผยแพร่ภาพขณะเผาศพนายกบที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อสองปีที่เหลือแต่เพียงโครงกระดูกและมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยรายหนึ่งได้ใช้มือถือขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้แต่พอย้อนกลับมาดูภาพก็ปรากฏเห็นเงาประหลาดชวนขนหัวลุกยืนอยู่ข้างโลงศพดังกล่าวโดยแม่ของผู้เสียชีวิตเล่าว่าได้นำศพของลูกชายมาฝังไว้ที่ป่าช้าวัดป่าโคกอุดมและคืนก่อนหน้านี้ลูกชายมาเข้าฝันว่าอึดอัดให้นำออกจากท่อพอตื่นขึ้นมาก็เลยคิดว่าลูกชายน่าจะมาบอกให้ช่วยนำร่างที่ถูกฝังในท่อคอนกรีตออกจึงได้จัดพิธีเผาศพลูกชายเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณให้เป็นอิสระ สุสานบูธฮิลภาพนี้ถูกถ่ายได้ในปีคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ในรูปคือผู้ชายคนหนึ่งที่แต่งตัวแนวย้อนยุคซึ่งใช้เป็นภาพขาวดำแต่ภาพที่ปรากฏออกมากลับมีเด็กผู้ชายปริศนาโผล่ติดมาทางด้านหลังไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครและติดอยู่ในภาพนี้ได้อย่างไรเพราะตอนที่ถ่ายภาพนี้มันไม่มีใครอยู่บริเวณตรงนั้นบางคนคิดว่าอาจจะเป็นดวงวิญญาณของเด็กที่เสียชีวิตอยู่ณที่แห่งนั้นก็เป็นได้โบสถ์วอลสตรีทในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดห้า สามีของไดแอนตั้งใจถ่ายภาพเธอตอนนั่งอยู่ในโบสถ์แห่งนี้พอมาล้างฟิล์มดูก็ปรากฏเป็นเหมือนมีร่างร่างหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังทั้งคู่ยืนยันว่าในตอนนั้นไม่มีใครนั่งอยู่ด้านหลังของไดแอนเลยนะภาพถ่ายติดใบหน้าของเฟรดดี้แจ็คสันภาพนี้ถ่ายขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าที่หน่วยกองบินสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งภาพที่ผิดปกติคือภาพของชายคนที่สี่แถวบนจากด้านซ้ายหลายๆคนที่ร่วมถ่ายรูปนี้บอกว่าหน้าเหมือนมากและน่าจะใช่เฟรดดี้แจ็คสันซึ่งเขาเป็นช่างซ่อมเครื่องบินในกองทัพที่ตายเพราะอุบัติเหตุใบพัดเครื่องบินเมื่อสองวันก่อนที่จะมีการถ่ายภาพนี้บันไดสยองที่ Queen's House ภาพนี้ถูกถ่ายที่บันไดวนภายใน The National Maritime Museum ของประเทศอังกฤษในปี หนึ่งเก้าหกหก ในภาพมีเงาปริศนาที่มีรูปร่างคล้ายคนทำท่าเหมือนกับเกาะราวบันได ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ยังไม่มีใครหาคำตอบได้ว่านี่เป็นวิญญาณของใคร ผู้ที่ถ่ายรูปนี้ชื่อว่านิว เขามั่นใจว่าตอนที่กดชัตเตอร์ไม่มีใครยืนอยู่ตรงบันไดนั้นเลย ซึ่งผู้ดูแลที่สถานที่แห่งนี้ก็บอกว่ามีคนเคยเจอแบบเดียวกันกับเขามาแล้วหลายราย ภาพผีคุณตา ภาพนี้ถ่ายขึ้นหลังจากคุณยายย้ายไปอยู่บ้านพักคนชรา ซึ่งพอเอาภาพมาดูปรากฏว่ามีภาพคุณตายืนอยู่ด้านหลัง ซึ่งดูเหมือนคุณตาที่เป็นสามีของคุณยายที่ได้ตายไปแล้ว และในวันที่ถ่ายภาพนั้นก็ไม่ได้มีใครยืนอยู่หลังคุณยายเลยสักคน เด็กสาวไฟลุกนี่คือภาพตอนที่ศาลากลางเวิร์มในประเทศอังกฤษกำลังเกิดไฟไหม้ แต่พอล้างภาพออกมาดูก็ปรากฏว่ามีรูปเด็กผู้หญิงตัวเล็กกำลังจ้องอยู่ และมีเปลวไฟลุกโชนข้างหลังเธอ ต่อมาผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพตัดสินว่านี่เป็นรูปภาพจริงและไม่ได้ถูกตัดต่อ คาดกันว่าวิญญาณดวงนี้น่าจะเป็นเด็กผู้หญิงอายุ สิบสี่ ปีที่ชื่อว่าครัม ซึ่งเสียชีวิตเนื่องจากถูกไฟคลอกจากอุบัติเหตุไฟไหม้เพราะลืมดับเทียนไขในปีคศหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดและเชื่อกันว่าถ้าหากมีไฟไหม้ที่ไหนก็ตามบริเวณแถวนั้น วิญญาณของครัมก็จะไปปรากฏให้ผู้คนพบเห็นอยู่เสมอ ใครบนเตียง ภาพนี้ถูกถ่ายภายในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่วอร์เร ซึ่งเป็นโรงแรมเล็กๆในประเทศจอร์เจีย โดยเป็นภาพเหมือนเงาคล้ายของเงาคน ทำท่าทางเหมือนกำลังจะนอนพักผ่อนอยู่บนเตียง ตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร จนกระทั่งต่อมาก็ได้มีการแจ้งจากทางโรงแรมว่าอาจจะเป็นดวงวิญญาณของชายหนุ่มที่เสียชีวิตในปีคศหนึ่งพันแปดร้อย ณ สถานที่แห่งนี้ก่อนที่มันจะถูกสร้างขึ้นเป็นโรงแรม ผีที่ศาลแฮมตันภาพนี้ก็ถือเป็นภาพที่โด่งดังในต่างประเทศอยู่เหมือนกัน ภาพที่ถูกถ่ายในเดือนธันวาคมปีคศสองพันสาม ที่ศาลแฮมตันในกรุงลอนดอน เป็นสถานที่ซึ่งกษัตริย์เฮนรี่ที่แปด ได้ใช้ตัดสินโทษประหารตัดศีรษะแอนโบลีน อดีตราชินี ผู้คนต่างเชื่อกันว่านี่คือดวงวิญญาณของเธอ โดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบังเอิญถ่ายได้ในบริเวณประตูหนีไฟ และที่สำคัญคือมันถูกบันทึกเป็นภาพวิดีโอจากกล้อง ซี ซี ที วี ป่าช้าคนเป็น Facebook เรื่องเด่นเย็นนี้ช่องสามได้โพสต์ภาพถ่ายติดวิญญาณที่ถ่ายได้จากป่าช้าคนเป็นป่าภูเขาขาด สถานที่เผานั่งยางกว่า ยี่สิบห้า จุด ภาพที่ปรากฏเป็นบริเวณจุดที่ สิบแปด ที่มีการพบศพเผานั่งยางพอดี ทำให้ผู้คนที่พบเห็นภาพนี้ วิจารณ์ตามความเชื่อว่าคงเป็นภาพหญิงสาวที่ถูกเผาออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ เคยมีนักพนันเข้าไปขอหวยบริเวณดังกล่าว แต่กลับได้ยินเสียงผู้หญิงหลายคนร้องขอความช่วยเหลือจนต้องวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตกันมาแล้ว ใครในรถกู้ภัย ภาพถ่ายของผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งไปเที่ยวกลับมา และได้ให้เพื่อนถ่ายรูปตัวเองกับรถกู้ภัยที่จังหวัดระยอง แต่พอมาดูรูปถ่ายในภายหลัง กลับปรากฏว่ามีใบหน้าที่บูดเบี้ยวสีขาวซีด ติดมาที่ด้านหลังของเขาด้วย และคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีใครนั่งอยู่ในรถคันนั้นแน่นอน นี่อาจจะเป็นดวงวิญญาณของคนที่เสียชีวิตอยู่ในรถกู้ภัยคันนั้นก็เป็นได้ ชายในท่าเรือร้าง ภาพติดวิญญาณนี้เป็นของชายหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี ที่ท่าเรือร้างในเมืองคริสตัลของอังกฤษ แมทธิวนักเรียนวิชาถ่ายภาพ เขาและเพื่อนอีกสองคนได้ขออนุญาตเข้าไปถ่ายภาพที่ท่าเรือร้างแห่งนั้นในตอนหกโมงเช้า พอถ่ายภาพเสร็จ แมทธิวกับเพื่อนก็นำภาพมาไล่ดูแล้วพบว่าหนึ่งในภาพทั้งหมดที่ถ่ายนั้นมีคนยืนอยู่ แต่ภาพก่อนและหลังภาพนั้นกลับไม่มีอะไรปรากฏทั้งสิ้น จนกระทั่งวันต่อมาเขาก็ได้เห็นข่าวท้องถิ่นรายงานว่าคนหาปลาที่ท่าเรือแถวนั้นก็บอกว่าพวกเขาเคยเห็นร่างของชายลึกลับปรากฏอยู่ที่ท่าเรือเช่นเดียวกันใครที่เบาะหลังในปีคศหนึ่งเก้าห้าเก้า ชินเนอรี่ได้เดินทางไปที่สุสานเพื่อจะเยี่ยมหลุมฝังศพของแม่ และจู่ๆเธอก็หยิบกล้องมาถ่ายภาพสามีที่กำลังนั่งบนรถอยู่เพียงคนเดียว แต่ว่าในภาพกลับมีผู้โดยสารลึกลับคนหนึ่งปรากฏขึ้นมา ซึ่งเธอคิดว่าดวงวิญญาณดวงนี้จะต้องเป็นดวงวิญญาณของแม่เธอแน่นอน คุณย่าเจ้าของภาพนี้เล่าว่าภาพนี้เป็นภาพของบ้านของย่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งกำลังรื้อบ้านชั้นบนที่เป็นไม้เก่าผุพังออก และตัวย่าผมเองก็ได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ภาพนี้ถ่ายไว้ตอนที่ช่างกำลังรื้อบ้าน ไม่มีใครอยู่ในบ้านแน่นอน พอเห็นภาพถ่ายนี้ ผมก็มั่นใจเลยว่าเป็นดวงวิญญาณของคุณย่าผมแน่ๆ เพราะลักษณะเหมือนคุณย่าของผมเลย ใครอยู่ด้านบนภาพนี้เป็นภาพที่โด่งดังมากในอดีตบนโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งเจ้าภาพได้ถ่ายภาพของบรรดาแขกที่มาร่วมงานศพ แต่ปรากฏว่ามีภาพภาพหนึ่งที่ทำเอาขนหัวลุก เพราะปรากฏเป็นร่างของชายคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนโลงศพ แถมยังหันมามองที่กล้องอีกด้วย คือภาพนี้ค่อนข้างชัดและหลอนมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ชิงช้าสวรรค์ภาพนี้ถูกถ่ายได้ในงานวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเจ้าของภาพนี้ได้ถ่ายรูปชิงช้าสวรรค์ในตอนที่กำลังหมุนเพื่อเก็บไว้ดู แต่พอมาเปิดดูภาพในวันรุ่งขึ้นก็เจอกับร่างปริศนาของชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่บนหลังคากระเช้าด้านบนสุดของชิงช้าสวรรค์ บางคนคิดว่าต้องเป็นดวงวิญญาณแน่ๆ แต่ก็มีบางกลุ่มที่คิดว่าอาจจะเป็นคนที่นึกสนุกเลยเล่นพิเรนขึ้นไปนั่งบนนั้นหรือเปล่า แต่ว่าใครจะไปนั่งอยู่บนนั้นได้ล่ะใครตรงกลาง ภาพถ่ายติดวิญญาณอีกภาพหนึ่งที่ยังคงเป็นตำนาน ภาพนี้เป็นภาพของชายสองคนที่กำลังถ่ายรูปคู่ของพวกเขา แต่พอถ่ายภาพเสร็จและได้รับภาพมาดูก็ต้องรู้สึกขนหัวลุก เพราะในภาพนั้นกลับมีใบหน้าของชายหนุ่มอีกคนที่มีลักษณะเป็นเงาจางๆกำลังยืนแทรกหน้าอยู่ตรงกลางระหว่างพวกเขา และยิ้มให้กล้องราวกับว่าอยากจะเข้าร่วมถ่ายรูปด้วย วิญญาณลูกเรือคอร์ตนีย์และมิเชลเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุแก๊สระเบิดในขณะที่กำลังทำความสะอาดถังสินค้าบนเรือวอเตอร์ทาวน์ครั้งหนึ่งกัปตันเรือได้นำกล้องถ่ายรูปมาเพื่อใช้ในการถ่ายรูปของเรือสินค้าเขาได้ถ่ายไปทั้งหมดหกรูปแต่รูปสุดท้ายกลับมีใบหน้าซึ่งคล้ายกับลักษณะใบหน้าของคอร์ตนีย์และมิเชลลอยติดอยู่ขาปริศนา ภาพนี้ถูกถ่ายได้ในงานศพของเจ้าหน้าที่กู้ภัยรายหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์แล้วถูกรถยนต์ชนจนเสียชีวิตในวันงานได้มีคนถ่ายรูปคู่กับชุดยูนิฟอร์มของผู้ตายภาพที่บันทึกไว้ใบแรกนั้นเป็นปกติทุกอย่างแต่ภาพใบที่สองปรากฏว่ามีขาของชายปริศนาไปยืนอยู่ด้านหลังแท่นวางรูปหน้าศพและท่อนขาที่เห็นนั้นเป็นกางเกงขายาวสีเขียวแบบเดียวกับชุดยูนิฟอร์มของมูลนิธิร่วมกตัญญูขาในภาพยังสวมรองเท้าผ้าใบสีดำข้างเดียวคือข้างซ้ายโดยคนที่พบศพผู้ตายได้เล่าว่าภาพถ่ายติดขาปริศนานี้ตรงกับเหตุการณ์ในตอนที่ได้เจอกับศพเลยเพราะผู้ตายนั้นเหลือเพียงรองเท้าข้างเดียวคาดว่าอีกข้างน่าจะหายไปในขณะที่ประสบอุบัติเหตุใครในห้องภาพนี้แทบจะเป็นภาพดังสุดในยุคโลกเน็ตภาพนี้ถูกถ่ายขึ้นที่เช่าแห่งหนึ่งในจังหวัด ตรงกับวันเข้าพรรษาพอดี คนเป็นแม่ได้ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายภาพลูกของตนเองแต่กลับติดร่างของหญิงสาวปริศนาที่กำลังยืนอยู่ข้างๆลูกของตนเธอบอกว่าในห้องตอนนั้นมีเพียงแค่เธอกับลูกสาวสองคนเท่านั้นไม่มีคนอื่นแน่นอนพอภาพนี้เริ่มดังก็มีคนรู้จักเอาไปให้ร่างทรงนั่งทางในดูร่างทรงบอกว่าสิ่งที่ติดในภาพนี้คือวิญญาณของวัยรุ่นที่ถูกฆ่าข่มขืนเมื่อ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมาพร้อมทั้งยังระบุชื่อและนามสกุลให้อีกด้วยพอนำชื่อดังกล่าวไปตรวจสอบประวัติก็พบว่ามีคนที่ชื่อนามสกุลนี้อยู่จริงๆและได้เสียชีวิตไปแล้วตามคำที่ร่างทรงได้บอกเลยเป๊ะ วิญญาณเดินแถวจอห์นนายทหารเกษียณอายุ หกสิบหก ปีได้เดินทางไปหวนรำลึกถึงการเดินแถวมรณะของเหล่าเชลยศึกในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองบนเกาะมอร์เนียวที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งมีผู้เสียชีวิตกว่า สองพันสี่ร้อย ศพแต่ก็ต้องตกใจเมื่อภาพถ่ายที่เขาบันทึกไว้ระหว่างทางกลับปรากฏเป็นเงาสีขาวๆคล้ายกับดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตจำนวนมากประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ร่างกำลังเดินออกจากป่าหลายคนเชื่อกันว่ามันคือดวงวิญญาณของเหล่าเชลยศึกที่เสียชีวิตบริเวณนี้ที่ยังคงวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน ยังไม่ไปไหนภาพถ่ายนี้คือภาพถ่ายติดวิญญาณภายในงานสวดพระอภิธรรมศพของนายมานพที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งเขาได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อเช้ามืดวันนั้นโดยภาพนี้เป็นภาพถ่ายโดยโทรศัพท์มือถือขณะเจ้าหน้าที่ที่เป็นตัวแทนของบริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่งกำลังนำเงินทดแทนมามอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตพอถ่ายภาพเสร็จทุกคนสังเกตว่าตรงบริเวณด้านริมซ้ายมือของโลงศพจะเห็นผู้ชายผมสั้นสวมใส่เสื้อกีฬาสีกรมท่าเป็นภาพเลือนๆยืนรวมอยู่ในกลุ่มของเจ้าหน้าที่บริษัทประกันบรรดาเพื่อนๆของผู้เสียชีวิตต่างคิดว่าชายปริศนาที่ยืนอยู่ในรูปหน้าคล้ายกับนายมานพโดยเสื้อที่สวมใส่อยู่ก็เป็นเสื้อกีฬาที่มีเฉพาะกันในกลุ่มเพื่อนๆเท่านั้นและช่วงงานศพที่ผ่านมาภายในกลุ่มเพื่อนๆก็ไม่มีใครที่ใส่เสื้อกีฬาไปเลยสักคนเดียวจึงเชื่อว่าภาพนี้น่าจะเป็นดวงวิญญาณของนายมานพที่มีความห่วงใยภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์อยู่เลยมาปรากฏให้เห็น ยืนมองร่างตัวเอง ภาพถ่ายขณะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยกำลังพยายามทำ ซี พี อาร์ ชายที่ถูกไฟช็อตจนหมดสติภายในซอยรัชดา ยี่สิบแปด ก็ได้ปรากฏเป็นภาพใบหน้าชายปริศนาขึ้น ซึ่งเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครทุกคนที่ได้เห็นภาพแล้วต่างรู้สึกขนลุก เพราะใบหน้านั้นคล้ายกับคนที่หมดสติมาก ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นภาพที่ชายคนนั้นมายืนดูร่างของตัวเองอย่างแน่นอน ทุกคนขอยืนยันว่าขณะที่เกิดเหตุตรงนั้นไม่มีใครจริงๆ เรียนด้วยสิ อีกหนึ่งภาพหลอนสุดโด่งดังในอินเทอร์เน็ต เป็นภาพที่ถูกถ่ายได้ในห้องเรียน ซึ่งเป็นภาพของนักศึกษาคนหนึ่งที่กำลังนั่งเรียนอยู่ แต่ด้านหน้าของเธอจะเห็นว่ามีใบหน้าปริศนาซีดขาว ที่ดูเหมือนตรงใต้ตาจะมีรอยที่เหมือนจะเป็นรอยเลือดไหลออกมา และกำลังจ้องมองมาที่กล้อง ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้เลยที่จะมีคนโผล่ออกมาติดกล้องในลักษณะแบบนี้ และไม่มีใครรู้อีกด้วยว่าใบหน้าปริศนานี้คือใครกันแน่ เซลฟี่กัน เว็บไซต์ข่าวอังกฤษรายงานว่ามีชาวอินเทอร์เน็ตกำลังพูดถึงภาพถ่ายเซลฟี่ของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ซึ่งดูผ่านๆก็เป็นเพียงภาพถ่ายธรรมดาทั่วไป ในภาพชายหญิงคู่นี้กำลังยิ้มและใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปคู่กัน โดยที่มีกระจกด้านหลังของทั้งสองเป็นภาพสะท้อน แต่กลับมีสิ่งที่ผิดปกติขึ้นมาในภาพของกระจก เนื่องจากใบหน้าของฝ่ายหญิงกลับหันหลังไปที่กระจกแถมยังยิ้มแล้วมองมาที่กล้องอีกด้วย ซึ่งความเป็นจริงแล้วกระจกจะต้องสะท้อนภาพด้านหลังศีรษะของฝ่ายหญิง ผู้คนส่วนใหญ่ต่างคิดว่าเงาสะท้อนในกระจกเป็นวิญญาณปริศนาที่อยู่ในบริเวณนั้น เป็นยังไงกันบ้างคะพอจะหลอนกันบ้างไหมเอ่ย คือส่วนตัวอยากจะบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ไอ้กลัวที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าไอ้ต้องนั่งหาข้อมูลแล้วก็ต้องนั่งจ้องกับภาพถ่ายพวกนี้ แบบว่าบางรูปมันเป็นสมัยที่ยังใช้กล้องฟิล์มหรือว่ากล้องโพลารอยด์อยู่ ที่แบบถ่ายปุ๊บแล้วรูปมันไหลออกมาเลยอะค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าตัดต่อไม่ได้ไหมอะดูไปดูมาก็เลยแอบขนลุกนะ มีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะ เหมือนเดิมเลยก่อนจากกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ไอ้ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดหรือเนื้อหาตกหล่นตรงไหนไอก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และสำหรับใครที่ชอบฟังประสบการณ์ผีๆ ตอนนี้ช่วงประสบการณ์พิศวงมีถึง อี พี สี่ แล้วเหมือนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าโกดังพิศวงวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย